Toyota อัลติส 1.6G ปี 2020 กระจังหน้าใหม่ ขายชนปี 17 18 19 469,000 บาท หน้าใหม่แล้ว โอ้โห เอาไปวิ่งงานวิ่งเงินครบแน่นอน ยางปี 24 ดอกล้นดันหลอบ 4 เส้น ไฟเลี้ยวด้านข้าง มือจับโครเมียมหน้าหลัง ภายในเบาะหนังตะเข็บข้างต้องบอกเลยว่าเดิม กลิกกลิกกลิก แผ่นเพจปี 20 โอ้โห สวยจัด สวยจริง สวยจัง ต้องบอกต่อ ตะเข็บข้างเดิม ข้างหลังวางคาร์ซีทได้ 2 จุด นะครับ ล้อแม็กดิสเบรก4ล้อ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับ ดูท้ายหลัง วางของนี่ใหญ่มาก กระเป๋า 3-4 ใบเหลือๆเลย ท้ายหลังเดิมครับผม ล้อแม็กสวย ตะเข็บข้างเดิมครับ นะครับ มีแอร์หลังมีอะไรให้ คือผมว่ารับจบนะคันนี้ไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์นะ แจ้งให้ทราบเลยครับ Toyota Altis 1.6G ปี 2020 นะครับ ไมล์ 150,000 นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ นะครับ ดีผมชอบ รถเข้าศูนย์ทุกระยะดี บำรุงรักษาดีนะครับน็อตหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิม มอกแท้จากโรงงาน และห้องเครื่องไปช้าๆชัดๆ 469,000 บาท ถูกที่สุดบนพื้นแผ่นดินไทย หมดคันนี้ไม่มีอีกแล้ว คันนี้ผ่อน 7,900 บาทตลอดสัญญารายได้เกิน 16,000 บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักแชทมา สลิปอีเมลทักแชทมา ผ่อนบ้านอยู่ทักแชทมา ภาระเยอะทักแชทมา มีดาวทักแชทมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักแชทมา ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย เหมือนเดิมครับพี่ ซื้อสดไม่เก็บ VAT ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้ ทักมาได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไป แต่ถ้าโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 มา test drive กันมา มาครับพี่ test drive ให้ดูนะครับ ไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์ความนะครับ ไม่ต้องกลัวคันนี้อึดถึกทนแน่นอน แต่เข้าศูนย์ตลอดมันดีตรงนี้แหละ อุ้ย ทำไมขับกลางเลนล่ะขอบคุณ มีการทาสีทาสัง เอาเรื่องนะครับพี่ 1,600 ขับดีมากเลย อัลติสก็คืออัลติสโอ้โหขับดีจริงๆนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอึดถึกทนไม่แท็กซี่ไม่แก๊สน้ำมันล้วนๆจ้า นี่ลูกค้าพี่806 806 806นี่นะ เดิมจ้ะ รถสวยบอกต่อ โหเดินไวนะเนี่ย เดินอย่างไว ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ 469,000 บาท Toyota Altis 1.6G ปี 2020 ซ่อมฟรีให้ 2 ปี 247 รายการทั่วประเทศไทย ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ 2 ปีเต็ม และไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานคร ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปนะฮะโดนใจโอนจองมาจองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดไม่เก็บแวตจอง 20,000 อย่าเพิ่งออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ